ข้อ สิบเจ็ด เป็นเรื่องสถิตินะครับ จากข้อมูลประชากรใดๆนะครับ พิจารณากขค ข้อสรุปใดถูกต้อง โจทย์ข้อนี้จะเป็นเรื่องของการวัดตำแหน่งข้อมูลกับ ค่ากลางของข้อมูลนะ มีสองหัวข้อในข้อเดียวกัน ข้อกอไก่เขาถามว่า ควอไทล์ที่สามย่อมมีค่าเท่ากับเปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบห้าใช่หรือไม่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างเช่นข้อกอไก่เนี่ยนะ ก่อนอื่นเนี่ยสมมุติว่าครูก๊อบวาดตัวนี้คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด ควอไทล์คืออะไรนะครับ น้องๆจำได้ไหมว่าควอไทล์คืออะไร นะ ถ้านี่คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด เราจะแบ่งข้อมูลออกเป็นส่วนๆนะครับ ถ้าเราต้องการแบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ส่วน เราก็จะแบ่งยังไงครับ แบ่งตรงกลางก่อนเลยใช่ไหม แล้วก็แบ่งซ้ายทีหนึ่ง แบ่งขวาทีหนึ่ง นะครับ เท่านี้ข้อมูลก็จะถูกแบ่งเป็นสี่ส่วน ทีนี้เนี่ยในแต่ละส่วนเนี่ยมันก็จะมีจำนวนข้อมูลอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ในแต่ละส่วนเนาะ ข้อมูลมันก็จะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะฮะ ทีนี้ตำแหน่งการแบ่งต่างๆเนาะ ตำแหน่งการแบ่งที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มันแบ่งข้อมูลทำให้มีปริมาณข้อมูลที่อยู่น้อยกว่าตำแหน่งนี้จำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสี่ ของทั้งหมดนั่นเองนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นตำแหน่งของควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์มาจากคำว่า quarter ที่มันแปลว่า หนึ่งในสี่ นั่นเองนะครับ ไปเปิดดูรากศัพท์มันจะแปลว่า หนึ่งในสี่ ของทั้งหมดนะครับ เช่น quarter หนึ่งของ หนึ่ง ชั่วโมงก็คือ สิบห้า นาที โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง หรือ ควอไทล์ที่หนึ่งเนี่ยมันจะกันข้อมูลที่มีค่าน้อยกว่านี้นะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันไหม ก็แปลว่าถ้าเราแบ่งข้อมูลออกเป็น สี่ ส่วน ตำแหน่งแรกคือ ควอไทล์ที่หนึ่ง จะกันข้อมูลเอาไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่งที่สองคือตรงกลางนะครับ ก็คือการแบ่งเป็น ควอไทล์ที่สอง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมีค่านะครับมากกว่าข้อมูลครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สอง quarter นะครับ สอง ควอไทล์ เราจึงเรียกตำแหน่งนี้ว่าเป็น ควอไทล์ที่สอง ซึ่งถ้าพิจารณาดีๆเนี่ย ควอไทล์ที่สอง จะมีค่าตรงกับมัธยฐานด้วยนะ ตำแหน่งเดียวกัน เพราะมันแบ่งครึ่งข้อมูลทั้งหมด ทันไหมครับ นะฮะ คิว หนึ่ง ก็คือแบ่งข้อมูลไปฝั่งน้อยกว่า หนึ่งส่วนสี่ ของทั้งหมด นะครับ คิว สอง ก็คือแบ่งข้อมูลไปฝั่งน้อยกว่าเศษสองส่วนสี่ หรือ หนึ่งส่วนสอง ของทั้งหมด ดังนั้นตำแหน่งที่สามคือตรงนี้ก็คือ คิว สาม นะครับ ควอไทล์ที่สาม มันก็จะแบ่งข้อมูลทางฝั่งซ้ายที่น้อยกว่าตำแหน่งควอไทล์ที่สาม แบ่งเอาไว้สามส่วนนะครับ ก็คือประมาณ สามในสี่ ของทั้งหมด ทันไหมครับ นี่คือความหมายของควอไทล์ที่หนึ่ง สอง สาม สรุปควอไทล์คืออะไร ควอไทล์ก็คือตัวแบ่งข้อมูลเป็นกี่ส่วนครับ การแบ่งจำนวนข้อมูลเป็น สี่ ส่วนนะครับ แบ่งข้อมูลออกเป็น สี่ ส่วน ซึ่งจะมีตำแหน่งที่ใช้ในการแบ่ง สาม ตำแหน่งก็คือ ควอไทล์นะครับที่ หนึ่ง ควอไทล์ที่ สอง ควอไทล์ที่ สาม นั่นเอง ทีนี้เราลองพิจารณาควอไทล์ที่ สาม นะครับ โจทย์เขาถามว่าข้อกอไก่นั้นควอไทล์ที่ สาม เท่ากับเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า ใช่หรือไม่ น้องๆก็ดูแผนภาพที่ครูก๊อบวาดให้ดูนะครับ เปอร์เซนไทล์ที่ แปดสิบห้า มันก็คือเป็นตำแหน่งที่แบ่งข้อมูลนะครับ ให้น้อยกว่านั้นอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เพราะว่าชื่อมันคือเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า ซึ่งมันก็จะตรงกับตำแหน่งนี้ เพราะว่ามันคือ ยี่สิบห้า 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 ถูกไหมครับ ก็คือ สาม ใน สี่ ของทั้งหมดนั่นเอง ดังนั้นตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า กับตำแหน่งของควอไทล์ที่ สาม น้องๆจะเห็นว่ามันคือตำแหน่งเดียวกัน แท้จริงแล้วเขาอาจจะเปรียบเทียบอย่างนี้ก็ได้นะครับ น้องๆก็คือเศษ สาม ส่วน สี่ เนี่ย ถ้าเราเอา ยี่สิบห้า คูณเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีค่าเป็น เจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ถูกไหม ซึ่ง สาม ส่วน สี่ นี่คือควอไทล์ที่ สาม นั่นเอง ส่วน เจ็ดสิบห้า ส่วน ร้อย มันคือเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า จะมองอย่างนี้ก็ได้ ดังนั้นในข้อที่ หนึ่ง ถามว่าควอไทล์ที่ สาม มันคือเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า ใช่หรือไม่ ตอบเลยว่าใช่ มันคือตำแหน่งเดียวกันของชุดข้อมูลนั้นๆ โอเคไหมครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลชุดนั้นจะมีจำนวนกี่ตัวนะ ก็ไก่ถูกนะครับ ควอไทล์ที่ สาม ก็คือเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า ต่อมาข้อขอไข่นะครับ เขาบอกว่าค่ามัธยฐานย่อมน้อยกว่า หรือเท่ากับเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบ อ่ะ อย่าง อย่างที่ครูก๊อบอธิบายไปแล้ว มัธยฐานคือข้อมูลที่อยู่ตรงกลางถูกไหม แล้วก็เปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบ ก็คือข้อมูลในตำแหน่ง อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของข้อมูลทั้งหมด ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูแผนภาพกันอีกทีหนึ่ง ในข้อขอไข่นะครับ ถ้านี่คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือ หกสิบ หรือเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบ นะครับ ซึ่ง หกสิบ มันก็ต้องเอียงไปทางขวา แต่สำหรับข้อมูลกึ่งกลางหรือมัธยฐานนั้น มันคือข้อมูลตรงกลางพอดี เขาเรียกตรงนี้ว่า median หรือมัธยฐานนะ ได้ทั้งคู่ ทีนี้เจ้า median หรือมัธยฐาน ถ้าเทียบกับเปอร์เซนไทล์แล้ว ความจริงแล้วมันคือเปอร์เซนไทล์ที่เท่าไหร่ครับ median มันคือเปอร์เซนไทล์ที่ ห้าสิบ ถ้าดูโดยตำแหน่งแล้วน้องๆจะเห็นว่าเปอร์เซนไทล์ที่ ห้าสิบ มันน้อยกว่าเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบ นะครับ ดูโดยตำแหน่งแล้ว แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าบังเอิญข้อมูลชุดนี้ ค่าของข้อมูลตรงกลางๆมันดันมีค่าเหมือนกันหมด เช่น ตั้งแต่เปอร์เซนไทล์ที่ สี่สิบ มันอาจจะเป็นแบบ สิบสอง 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 ไปเรื่อยๆ ไปจนถึงตัวที่ แปดสิบ ก็ได้ น้องๆจะเห็นว่าตำแหน่งตรงกลางมันก็อาจจะเป็นเลข สิบสอง ก็คือ median มันอาจจะเป็น สิบสอง เพราะ median เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเลขทางซ้ายทางขวา มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งตรงกลาง ทีนี้ถ้ามัน สิบสอง ไปเรื่อยๆ มันอาจจะแบบเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบ อาจจะเป็นเลข สิบสอง ด้วยก็ได้ ถูกไหมครับ ถ้าดูโดยตำแหน่ง ฟังนะ ถ้าดูโดยตำแหน่ง ตำแหน่งของ median เนี่ย นะฮะ ตำแหน่งของมัธยฐานเนี่ย ย่อมน้อยกว่าตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบ แต่ถ้าดูโดยค่าของ median นะครับ มันอาจจะเท่ากับหรือน้อยกว่าเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบ ก็ได้ เพราะว่าเราเรียงจากน้อยไปมาก ข้อมูลที่มีค่าน้อยไปถึงข้อมูลที่มีค่ามาก ถ้ามันอยู่ทางซ้ายแปลว่ามันอาจจะน้อยกว่าเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบ แต่อย่างที่บอก ถ้าข้อมูลเท่ากันทุกตัว มัธยฐานกับเปอร์เซนไทล์ก็อาจจะเท่ากันได้ เพราะฉะนั้นยังไงก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ แต่ไม่มีทางเกินเปอร์เซนไทล์หกสิบ เพราะถ้ามากกว่าเปอร์เซนไทล์หกสิบ มันก็ไม่ใช่ค่ากึ่งกลาง ดังนั้นขอไข่พูดถูกนะครับ ว่ามัธยฐานยังไงก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบ นี่คือข้อขอไข่นะ ซึ่งมีค่าถูกต้องนะครับ ตีความแล้วถูกต้อง ต่อมาข้อคอควายนะครับ น้องๆ ค่ามัธยฐานย่อมมีค่ามากกว่า หรือเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิต อ่ะ มาดูกันนะครับ ข้อคอควายเนาะ ค่ามัธยฐานเนี่ย การแจกแจงข้อมูลเนี่ย มันจะช่วยบอกเราได้ ว่าใครมากใครน้อยนะครับ ถ้าข้อมูลมันมีการแจกแจงปกติ มันจะเป็นระฆังคว่ำแบบสมมาตร ระฆังลักษณะนี้เนี่ย ซ้ายขวาเท่ากันเนี่ย ค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะอยู่ตรงกลาง ค่ามัธยฐานก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ค่าฐานนิยมก็จะอยู่ตรงกลาง มันจะทับอยู่ที่เดียวกัน แต่สิ่งที่เขาสนใจคือมัธยฐานอาจจะมากกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตจริงหรือไม่ ถ้าน้องๆจำได้นะ เรามีกราฟอยู่สองลักษณะนะครับ ก็คือกราฟที่เป็นลักษณะนี้ อีกสองลักษณะเนาะกับกราฟที่เป็นลักษณะนี้ ทันไหม ถ้าเป็นกราฟที่เป็นลักษณะทางทางขวาสุดเขาเรียกว่ากราฟนี้มีลักษณะเบ้ขวาไม่รู้ได้เรียนกันหรือเปล่านะ ส่วนกราฟอีกลักษณะหนึ่งคือเบ้ซ้ายน้องๆอย่าไปเรียกตามจุดนูนนะจุดนูนไม่ใช่เบ้ซ้ายเบ้ขวานะ อ่าจุดนูนคือตรงข้ามเบ้ซ้ายเบ้ขวานะ ทีนี้จุดนูนคืออะไรจุดนูนมันคือจุดที่ข้อมูลมีความถี่สูงสุดครับ นะฮะจุดนูนเนี่ยคือความถี่สูงสุดความถี่คือข้อมูลมีการซ้ำกันมากที่สุด ถ้าข้อมูลซ้ำกันมากที่สุดเขาเรียกตรงนี้ว่าโหมดหรือฐานนิยมนั่นเองฉะนั้นจุดนูนสุดจะเป็นฐานนิยมทีนี้มันก็เริ่มเป็นข้อมูลที่แจกแจงแบบไม่ปกติแล้วนะครับมันมีการเอียงไปเอียงมานะฮะ ทีเนี้ยพอเราจะหามัธยฐานหรือข้อมูลกึ่งกลางไม่ว่าจะวาดแบบไหนมัธยฐานก็คงนั่งอยู่ตรงกลางเสมอจำไว้นะมัธยฐานเป็นค่ากึ่งกลางไม่เข้าข้างใคร median มีคือ median นะไม่ใช่ฉันนะ มีคือ median นะครับ median เนี่ยจะอยู่ตรงกลางเสมอดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่เหลือนะครับ อย่างนี้นะมันจะทำให้ข้อมูลมัน balance นะฮะก็คือค่า median หรือมัธยฐานจะเป็นตัวแบ่งกลางนะครับส่วนค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะอยู่ขวาหรืออยู่ซ้ายก็ได้นี่คือข้อเท็จจริงจากการทดลองหลายๆครั้งเก็บข้อมูลจำนวนมากๆเราจะพบว่า บางครั้งเนี่ยค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็น้อยกว่ามัธยฐาน แต่ในบางข้อมูลบางชุดค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะมากกว่าข้อมูลมัธยฐาน ทันไหมครับ ตกลงว่าใครอยู่ตรงกลางเสมอจำดีๆนะ ใครอยู่ตรงกลางครับมัธยฐานนะมัธยฐานจะอยู่ตรงกลางเสมอ นะฮะตรงนี้คือมัธยฐาน ส่วนตรงที่นูนๆ ตรงที่นูนๆคืออะไร ตรงที่นูนๆคือข้อมูลที่มีค่านิยมเยอะๆตรงนี้เขาเรียกฐานนิยม จำไว้นะ มันมีความถี่สูงสุดมันก็เลยนูนสูงสุดนะฮะนี่คือฐานนิยม โอเคไหมฮะ อ่ะนี่ก็เป็นการการอธิบายอย่างหนึ่งว่าสรุปค่าเฉลี่ยเลขคณิตกับค่าฐานนิยมอ่ะมัธยฐาน นะฮะมันอาจจะมีการสลับมากกว่ากันน้อยกว่ากันก็ได้นะ ดังนั้นข้อคอควายเป็นไง เขาบอกว่ามัธยฐานต้องมากกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิตเสมอไม่แน่ นะครับไม่แน่ข้อนี้ผิด บางครั้งก็มากกว่า บางครั้งก็น้อยกว่า บางครั้งก็เท่ากับ นะครับ ดังนั้นกถูกขอถูก คอผิดนะครับ ก็ตอบช้อยที่สองนะสำหรับข้อนี้ คือทำไมถึงต้องอธิบายเยอะทำไมต้องพูดละเอียดด้วยครับน้องๆ เพราะว่าข้อสอบชุดปีนี้เนี่ย มันมีการออกมาเผยแพร่หลายชุดเหลือเกินนะครับ มีทั้งข้อสอบจริง มีทั้ง ข้อสอบจริงชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งการจำออกมา เพราะฉะนั้นครูก๊อบเลยต้องอธิบายว่าแต่ละข้อมันถูกยังไงผิดยังไง ไม่ได้ให้จำ choice ไปตอบน้องๆระวังนะ choice มันตอบไม่ตรงกันนะ มันตอบถูกทุกอันแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็น choice ที่เป็นเลขเดียวกัน ต้องระวังด้วย ทีนี้ถ้าเราจะอธิบายในแง่อื่นนะครับ ที่ไม่ได้ใช้การเบ้ซ้ายเบ้ขวาก็ต้องจินตนาการเอาว่า ง่ายๆคือสมมุติว่าข้อมูลที่มันมีความเท่ากันเนาะ ข้อมูลที่มันมีความเท่ากันน้องๆก็อาจจะไปยกตัวอย่างเป็นเลขง่ายๆ เช่นข้อมูลเป็นเลขสองหมดเลย มัธยฐานก็จะเป็นสอง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะเป็นสอง นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรายกตัวอย่างข้อมูลที่มันมีความแบบ เออ เขาบอกว่าค่ามัธยฐานย่อมมากกว่าใช่ไหม ลองให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย มันมีเลขเยอะๆ คละกัน แล้วก็เลขน้อยๆต่างกันมากๆ เราจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็มากกว่าค่ามัธยฐานได้ครูก็ไม่ยกตัวเลขนะ เดี๋ยวจะคิดกันเยอะ น้องๆลองไปยกดูก็ได้ ให้เลขออกมาแบบอ่าสอง สาม ห้า สิบเอ็ด หนึ่งล้านอะไรเงี้ย ลองไปหาดูนะ บางที อ่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตมันก็สลับที่กับมัธยฐานได้ โอเคไหมฮะ หลายคนไม่ค่อยครูครูแค่ยกตัวเลขนะ สอง สาม สิบ สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพัน ก็ได้อะ น้องๆลองไปดูว่า อันนี้คือค่ามัธยฐานนะมันอยู่ตรงกลางแหละนะครับ แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตมันจะเป็นไงเมื่อมีเลข หนึ่งพัน ผสมลงไป ก็จะเห็นเลยนะ ข้อมูลจะออกมาชัดๆเลยว่า อ๋อ มัธยฐานอาจจะไม่ได้มากกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็ได้ ไม่จำเป็น นะ ใช้วิธีการยกตัวอย่างขัดแย้งเนาะ โอเคครับ ใครมีความเห็นอื่นๆ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันเชิงวิชาการดีไหม สร้างสรรค์นะครับ ก็ลองศึกษาดู แล้วก็อ่านหนังสือสสวทด้วยนะ จะได้ได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะแยะเลย สำหรับข้อนี้ก็คงจบเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับ